สวัสดีค่ะ ทุกคนเช้าวันที่ 18 นะคะ วันพุธที่ 18 ตุลาคม 2566 นะคะมาพบกับแนวทางธูปของแอดนะคะ แนวทางธูปนะก่อนอื่นนะคะ จะเป็นการโฆษณาแล้ว ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนแอดมีธูปให้บูชานะคะเผื่อใครสนใจเนาะมีเพื่อนๆที่บูชาธูปของแอดไปเขาไปจุดเองนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ถูกทั้งอะไรนะฮานอยรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวเข้าบ่อยมากนะคะ มันขึ้นอยู่กับดวงนะคะเผื่อแอดจุดไม่เข้าแต่บางคนเขามีดวงมีอะไรเขาจะจุดเข้านะคะเผื่อใครสนใจเนาะธูปแอดมี3 3 4อันนะคะ มีธูปพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมีไอ้ไข่แล้วก็ปู่ธูปปู่แล้วก็จะมีอีกธูปหนึ่งนะคะ ที่บางคนอาจจะไม่รู้เนาะจะเป็นธูปอากงเซียนแปะลงสีธูปอันนี้สำหรับกิจการค้าขายนะคะ อากงเซียนแปะลงสีเกี่ยวกับกิจการค้าขายนะคะให้บูชาชุดละ 99 บาทนะคะ ได้ 30 แท่งนะเผื่อใครสนใจก็ทักแอดไลน์ที่แอดให้ไปนะคะ โอเค เรามาดูแนวทางธูปวันนี้นะคะ แนวทางธูปวันนี้ก็จะได้103นะคะ103แอดก็จะแปลงเป็น1เป็น7 0เป็น4แล้วก็3เป็น8นะทุกคนก็ลองไปจับดูนะคะ เมื่อวานแอดก็แปลงให้นะคะ ถ้าใครตามเลขธูปเขาก็จะเข้าฮานอยฮานอยบ่อยมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะ7 1 4 1 8 7 0 7 3 ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะแปลงเนาะถ้าใครจะเล่นนะคะ เล่นก็คือถ้าจะเล่นธูปก็เล่นธูปไปเลยนะคะ ถ้าจะเล่นแนวทางก็เอาแนวทางเลย เพราะว่าถ้าเล่นทั้งสองอย่างมันจะเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เลขธูปก็103 1เป็น7 0เป็น4 3เป็น8ทุกคนก็ลองจับวินได้นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ